สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม ROV อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ในโหมด 5v5 นะคะ เราจะมารีวิว skin เวเรสสยามนาคาค่ะ
ไม่มีอะไรจะมาหยุดข้าได้
มารีวิวกับน้องนัทนะคะที่เปลี่ยน ID เนาะ
ใช่
น้องเขามีหลาย ID เนาะเขาก็เลยID นี้น้องเขามีปลาหมึกซาซิมิก็เลยเอา ID นี้ละกัน
ใช่
แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยมาอยู่ในโหมดนี้เพื่อรีวิว skin สยามนาคาเวเรสที่ได้แรงบันดาลใจจากวัดร่องเสือเต้นของไทยค่ะ เป็น skin ที่ควรภาคภูมิใจของคนไทยนะคะโอ้
อืมรู้สึกว่าทีมเราจะมีลิงอิวลิงอันนี้เลยนะ
ทีมเรามีคนเติมหนัก
ใช่ หรือไม่เติมหนักก็ได้นะ
เขาเติม ถือว่าเติมหนักอยู่นะ
อืม
skin EVO ของทุกตัว หลาย ๆ ตัวที่มี skin EVO เรียกว่าแพงเลยก็ได้ค่ะ
อีโวนี่แพงขนาดไหนเป็นพันหรือเปล่าเนี่ย
skin limited skin นี้นะคะ เป็น skin เดียวเนาะที่มีเอฟเฟกต์ skill เป็น skin ที่เราตื่นเต้นมากเพราะรอมานานตั้งแต่การประกวดแข่งขันแล้วค่ะ skin นี้เราเชียร์มาโดยตลอดเลยเนาะ คือดีใจมาก พอเข้ามาปั๊บก็รีบเริ่มทำภารกิจเลยใช่ไหมนัท
อืมนั่นนี่รีบนั่นรีบดินั่นนี่รีบเอานี่เลย พี่หมึกเลย
เขาน้องนัทเขาชอบเล่นเครชนะคะ แต่ว่าเขาไหนๆ skin ฟรีเขาก็มาให้ทำกิจกรรมแล้วเนาะนัทก็เลย
อืม
เอาเครชซะเลยในเมื่อมี แล้วพี่ก็แบบรออันนี้มาทั้งปีก็บ่นกับนัททั้งเมื่อไหร่เวเลสยามนาคาจะมาจนนั้นน้องนัทหูชาแล้วค่ะ
อืมใช่เดี๋ยวน่าจะโคบให้นะเพราะว่าในทีมเรามี carry ไหม
carry ก็วิปไง
เออเราไม่สน
<laughs> How to ไม่สน
เดี๋ยว
สู้ข้าไม่ได้หรอก
จะแลกซาซิมิให้กินเลย
ตัวอะไรมาเล่นเราอะ
พี่เอิร์ธเอาของ damage แรงนะ
ได้พี่ต้องถึกและแรง ถ้าพี่ไม่ถึกก็พี่ก็ไม่ค่อยมีขีพี่ก็ไม่ค่อยถึก พี่ก็ยืนไม่ได้ไม่นานนี่นัด
คือต้องเอาคิวเยอะๆ
ไม่ต้องเยอะก็ได้
พี่เอิร์ธเราขอคลิป
มาวัดกันหน่อยสิ
นัดพี่ก็ต้องใช้คลิป พี่ต้องหากลาง
แต่พี่เอิร์ธเวลสองก่อนนะเลยนะ
ก็นัดดูเอฟเฟกต์ skill สิเมื่อกี้สวยไหมล่ะ skill หนึ่งอะเป็นพญานาคคู่นะคะตีธรรมดาก็เป็นพญานาคคู่ไปตีเนาะนัดถอย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
อุ้ยคำพูดชอบชอบชอบเนาะได้ยินใช่ไหมนัด
เดี๋ยวพี่เอิร์ธพี่ว่าสวัสดีหน่อย
ไม่
หลบไปแม่จะเดิน
skill สองสวย
มาแล้วประตูมาแล้ว
skill สองสวยมากเลยนัดที่ชอบแบบพุ่งไปแล้วฉกมา พี่พูดจะเป็นงูเลยอะ
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
พี่พูดจะเป็นงูเลยเนาะพุ่งไปแล้วฉกมา นี่หมุนอุ้ยบัตคิ รูนใช่ไหมน่ะ
หนีก่อนเลย
อย่านะอย่าทำอะไรน้อง
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เอาเลยนัด
เอานี่ skill
skill สวยมากเลยนะคะทุกคนอยากเห็น ulti เร็วๆจัง แต่เท่าที่เราดู trailer มานะมันสวยมากๆเลยเป็นการแบบพญานาคพุ่งมาโจมตีนะคะหลายเศียรมากเลยไม่รู้เก้าเศียรหรือเปล่าแต่น่าจะเกินนะคะ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ที่ช่วยเต็มที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เลยมาแล้วเนาะสำหรับในชีวิตจริงแต่กิจกรรมยังคง
หลบไปแม่
อยู่นะคะ
Blood. You have defeated an enemy.
อย่าเข้าป้อม อยากเห็นอันตีแล้วค่ะอยากเล่นแล้ว นี่ไงเรียบร้อย ว่า
Been defeated.
เห็นแล้วนะว่ามันมาแต่ไม่ทันบอก
ได้แค่นี้เหรอ
An enemy has been defeated.
เอา
ลิงตาย แต่ลิงตายไง
An ally has been defeated.
ตาย
ได้ตายอ่ะเอาง่ายๆ
ตายตายใคร เอา
ตายเพราะป้อมยิง
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ตายเสียใจได้แล้วถึงนั้นจะตายตอนนั้นน่ะนะ
เดี๋ยวพี่อยากเห็นอันตินัด เดี๋ยวพี่จะรอให้บัตนัดล่อมันออกมาล่อมันออกมา
ยัง ยัง
พี่ นัดมาดูถ้าพี่อยากลองท่าเต้นอันเนี้ย ถึงมันจะไม่เข้ากับ skin นี้เท่าไหร่เนาะ
มาวัดกันใหม่สิ
skill ก่อนกลัว เข้าเลยอู้ ulti สวยมากทุกคน ulti สวยแบบสวยสุดๆอะ
You have defeated an enemy.
นัดตาย ตายเท่ากับพี่ลำบากนะคะทุก
An ally has been defeated.
คน สู้ได้เพราะนัดอะ
Double kill.
เอา
ถึงเราจะไม่ใช่ main fighter ก็เถอะนะคะ แต่เราก็พยายามจะฝึกอยู่เนาะเพราะ skin นี้ล้วนๆเลยใช่ไหมนัด
ใช่นะแถมนั้นเล่น fighter เก่งอยู่นะ
นี่ซื้อของ
fighter เก่งนะก็เลยแทงให้พี่เอิร์ธเอาคิวไงผมไม่เกิดพอดี
ว้าวมาหลอดจะเอาพี่เลยเหรอ
อยากชนะเหรอ
ลงมา
ฝันไปเถอะ
ไปแล้วจ้าตายแล้วจ้าตายแน่ๆถ้านัดหนี
ไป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  นัดดีแล้วหนีทันซะด้วย
พี่วิ่งกลับดีกว่าเดี๋ยวโดนแอบต่อย การเงินของเรานำนะคะแล้วตอนนี้ก็
โอเคลงกลุ่มได้ นี่เลยเอาเลย
An enemy has been defeated.
อ้าว ยังเดินไม่ถึงบ่อทุกคน
Double kill.
เอาฆ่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 าเลยฆ่าเลยเพื่อนฆ่าเลย
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
นัดเอาเลยเพื่อนเพื่อนเอาเลย นั่นแหละ
Triple kill.
ตามเขาตามเราอยู่ประมาณ 3,000 ตอนนี้4 นาทีนะคะถือว่าสถานการณ์เกมค่อนข้างดีเลยเนาะ
อืม
นี่พี่มาแล้วเวเรสยามนะคะ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
สถานการณ์เกมดีแต่นักใกล้ตาย เดี๋ยวมานะขอกลับก่อน
skin นี้ปากแซบเนาะนัด
ใช่
แต่เป็น skin ที่บอกได้เลยว่า limited ที่มีเอฟเฟกต์ถือว่า rare มาก
ดูให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะถอยก่อน
ชอบอะทุกคน
มาวัดกันหน่อยสิ
ชอบที่มี skill ปาก ความปากแซบ ความเอฟเฟกต์สวย ความ skin สวย
อืม
3 ตัวตรงนี้ ไปแล้วจ้า
ไล่
โดดไม่ถึงด้วย
เดี๋ยวรอให้
หมายถึงเขาอะโดดไม่ถึงเรา
มันมาก่อน ไม่โดนอันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
ถ้ากล้า
กันไว้ก่อนไม่ให้เกิด
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ก็เข้ามา
แล้วรอลิงมาเกิดแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
พี่รอโดดให้มันใกล้ๆกัน2 ตัว
Onslaught.
มาแล้วจะโดดต่ำแล้วละ
โดดจับน้องค่ะ อย่าโดดจับน้องค่ะ
Onslaught.
อย่าคิดจะทำร้ายเชียว
ไปเอาตัวนี้ก่อน
คำพูดที่ติดปาก
ไปแล้วนั้นเกาะแตกเกาะหายเกาะหาย
ในตัวละครนี้ถือว่าดีนะคะ
ตีเลยรีบตีรีบตี
Your team has
เรียบร้อย
ตาย
destroyed a tower.
เให้
ขอเคลียร์เคลียร์ เคลียร์คี
นี่แหละสวยนี่ไงได้มาก่อน
เคลียร์เคฟแหละพี่พูดว่าเคลียร์เคฟ
อยากชนะเหรอฝันไปเถอะ
จะไปเคลียร์นั้นนะ
เคฟเคฟเคฟของกินเคฟไม่ใช่เคช
หนี
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วจ้ะ
กดโล่ให้
ของยังไม่ตันเลย
โคไฟเตอร์นี่แปลกกว่าชาวบ้านเขาเลยนะเนี่ย
รู้สึกดีใจไหม ที่ได้โคฟไฟเตอร์
บ้าไปแล้วนั่น
An ally has been defeated.
บ้าแต่ก็ดีนะ
ไม่พูดว่าบ้าบอ
ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
ด้วย
คือบ้านเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
น้องนะเขาเป็นคนชอบเล่นแบบเล่นอะไรแปลกๆแบบยังเคยเอาอาบินป่าเลยทุกคนแล้วพี่ก็ตายชัวร์ตอนเนี้ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
หนี ตัวมาแล้วมันมา สามตัว
ไม่รอดหรอก
An ally has been defeated.
โดนจับ
ไม่ทันคูลดาวน์ไม่ทันค่ะ
เออ
รอดเหรอ
ใช่
อืม ดูเจ็บหนักเลย
Shut down!
ฝั่งเราได้มังกรแล้วค่ะตัวหนึ่ง
แล้วฝั่งเราก็เวลเยอะจนเป็นเวล11เลยนะเนี่ย
ศัตรูเขาดูแบบ ศัตรูเขาตอนเนี้ยเกิดที่สุดก็ดูเหมือนจะเป็น
รู้แล้วใคร
แวนกับคิวเลนนะ2ตัว
แต่เราไม่ค่อยเกิดไง
อย่ามัวลีลามาจบเรื่องนี้กัน
แต่ว่าพี่เอาไฟเตอร์เกิดอยู่นะ
ไฟเตอร์ขอให้ดูดเลือดได้ก็โอเคแล้ว พี่ดูดเลือดได้อยู่
มาแล้ว
An ally has been defeated.
อุ้ยทุกคนการก้าวเดินแบบดูชิลๆมากเลยนะสำหรับเวเลสนะคะ
ระวังนะ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
พญานาครอบตัวนี้ก็เอฟเฟกต์สวยนะเวลาหมุน
จริงๆเราก็ฟาร์มได้ใช่ไหม
แน่จริงก็เข้ามาสิ
แต่ว่าจะเป็นการเวทซะมากกว่าใช่ไหม
ใช่เนี่ยพอเราใช้ skill นะคะพญานาคของเราก็จะกลายเป็นการพุ่งออกไปแทนจะหมุนรอบตัวเราเนาะ อย่างนี้
เดี๋ยวเราไปช่วยลิงก่อนไป
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ก็เข้ามาถ้ากล้าก็เข้ามา ปากแซบอยู่นะเนี่ย
ไปลิงมานี่เร็วลิง
ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน skin นี้
เดี๋ยวเรากลับเลนเราก่อนไหม
เลนเราอยู่แถวๆนี้ไง อย่าโดนบอด
แล้วโดนไปแล้วไปเคลียร์คลิปก่อน
อยากชนะเหรอ
Enemy ultimate!
ฝันไปเถอะ
อยากชนะเหรอ
ลิงไล่ทืบใครอยู่นั่นน่ะ
พี่ไม่ทราบ
Dominating!
ลิงไล่ทืบใคร
ชูเลนกับมาลอด
ใช่
อ๋อมันไล่ทืบ จนตายแล้วแวนอะ โดนทืบ
เราวิ่งเข้ามาโดนลูกหลงนะ
ปึ๊บ
โอ้ถอยก่อน
นี่แน่นี่แน่อย่าทำร้ายน้องค่ะ
ถอยมาหลอดโดด
โอ้โห อย่านะ อย่าคิดนะ
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
เดี๋ยวนะยังไม่จังหวะยังไม่เหมาะเลือดนะยังไม่น้อย
skin นี้ถือว่าสวยมากๆเลย
และมีสเต็ปก่อนนะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่โอเคพี่สเต็ปพี่เนี่ย
ไปตีเลย
ตีอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมุนรัวๆ
แย่แล้วป้อมยิงแรง ถอยก่อนพี่เอิร์ธถอยก่อน ถอยก่อนลิงมาแล้วโดดใส่แป๊บ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
โอ้แวนมาตัวเจาะนัดฉันดี
โอ้ตัวจ่อนะฉันดีมาแล้วพี่เอิร์ธ
พี่หันกลับมาช่วยแล้วนัด
เปิดโลก
อย่าคิดว่ามันจะทำร้ายน้องพี่ได้นะ พี่ไม่ยอมอยู่แล้ว
ลิงตายเหรอ
Enemy onslaught!
ไม่รอดหรอกเข้าไปในป้อมซะขนาดนั้นนะ
แล้วนี่ไม่รู้เรื่องร้อง
ใครรอดพี่อะไหว้เลย
ก็ไม่เคยมีนะอาดูอินอย่างนั้นไงนี้ดิ
ใช่แต่อันนี้เป็นลิงไงนะ
นี่
เฮ
โดดเปิดโลกให้เอาไป
ล นี่แน่สตันแล้วหนีแล้วจ้า
หนี
เดี๋ยวพี่เอาดูดเลือดจาก
Your team has destroyed a tower.
เจ้าตัวนี้แทน
โอเค ดูเลือดจากนี้เนาะ
มาวัดกันหน่อย
ดูดเลือด ดูดเลือด ดูดเลือด
เดี๋ยวขอเก็บสแต็กก่อนนะพี่เอิร์ธ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สแต็กที่เกิด
ดูดเลือด
เอ้ยมาแล้วทุก
นะพี่มาแล้ว
ทีมัน
An ally has been defeated.
ถอย
กี่ตัว2 3
โหอีก 28 วิถึง
สู้ข้าไม่ได้หรอก
โดนตันไปหนึ่งที fighter กับ fighter เราไม่ใช่ main fighter อยู่แล้วไงนัด พี่นะไม่ใช่ main fighter
ถ้าเอามาให้นัดเล่นนะคงจะเล่นสะดวกกว่านี้เยอะ
แต่นัดก็ไม่เคยเล่นเวเลสนะ
เคยเล่นแล้ว แต่ไม่เล่นให้ดูเฉยๆหรอก
ชอบจังเลย
Ally has been
ก็เข้ามา
นัดอย่าใส่มั่วเดี๋ยวตาย
defeated.
skin นี้พี่ชอบมากเลยทุกคน
เกิดมังกรเย่แล้ว
แต่พี่ไปไม่ได้พี่ต้องทำหน้าที่เลนพี่ก่อน
An enemy has been defeated.
เออได้ พี่บอกว่าตบแวนหายแป๊บ
ดูชิลจัง
เดี๋ยวขอดูนิดนึงแต่ไม่
อยากชนะเหรอ
ลิงกระต้อยหนึ่งเอง
ฝันไปเถอะ
ชอบจังเลยประโยคที่เวเลสพูดตลอดเนี่ยเนาะ
งั้นก็ เดี๋ยวไปก่อน ป้อม
ไม่มีคีขาว
ไป
พี่ยังไม่ได้
มาเร็ว
Help Help
Your team has destroyed a tower.
นายป้อมแตกนะ
พี่ว่าเราควรไปช่วยลิง
ใช่ลิงถอยมา
ลิงถอยมา fighter ต้องเจอ fighter สิ โอ๊ย skill ไม่โดน โอ้ย พี่เกลียดการ skill ไม่โดนของตัวเอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เปิดวอลเรียบร้อย
อย่า ลิงอย่า ไม่เปิดการที เดี๋ยวนะรู้สึกว่าลิงจะเกิดหนักเลยนะเนี่ย
ใช่ลิงเกิด
เวล15ซะด้วย
มาวัดกันหน่อยสิ
ไปเถอะลิงอยู่ได้แล้วแต่มีศัตรูกำลังมา
โอ้โหนัด แรง ฟันที่พี่เกือบหาย
เอาฮิวให้
พญานาคพี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เฮ้ยทำไมนัดดาบแรงจัง
damage แรดหรือเปล่า
เคลิงดอกสอง
เราเคลียร์ creep เฉยๆเพื่อน
ไป
พี่ยังไม่มีคีขาวเลย พี่อยากได้คีขาวเพราะคีขาวทำให้แรง
โอเคได้
การเป็นแทงก็เกิดเจอคีขาวคือดีใจสุดๆสำหรับพี่นะ tank fighter
รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะกลายเป็นตัววิ่งตุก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 อยู่ใน
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ซาซิมิ
ใช่จะทำสตรีมมิ่งแต่ไม่ได้
ซาซิมิอะไรล่ะ รอบนี้กินซา
พี่เอิร์ธมาเราจะใช้ skill ใส่แต่ถอย
An enemy has been defeated.
ซาซิ มิมาหลอนไหม
เมื่อกี้หลอดจะมาหลอดจะใส่
ถึกไปปะ
skill ใส่นัดปัดหนีเลย
ซาซิมินี่ซาซิมิเหนียวไปปะมาหลอนเนี่ย
ได้แค่นี้เหรอ
พี่ไม่รอดแน่
You have been defeated.
ไม่รอดจริงๆทุกคน มันวิ่งบุกเลย 4 ตัวนะ 4 ตัวลุมกระทืบนัดอะ
Ultimate.
ลิงมาทัน
วิปสิวิปคือตัวที่สตันช่วยนัด
ลิงมาทุบหลังให้ไง
Double kill.
โอ้ยจ้ะ
เออทุบให้ไม่แล้ว เอาเลยเอาเลย ลิงเชิญตามที่ท่านสบายใจ
ซาซิมิมาหล่อนไม่น่าอร่อยแฮะ น่าจะเหนียวเนาะ
มาเราเอาแล้วแบบนี้
มันน่าจะเหนียวแทนอร่อยนะนัดพี่ว่า
ใช่แล้วก็ไม่อย่างนั้นแหละ
พี่น่าจะรู้สึกว่ามันน่าจะเหนียว
อย่ามัวลีลามาจบ
มาแล้วตัวนี้เอาตลอดเลย
Enemy
กัน
เห็นเงาแล้วไม่
dominating.
จ้ามันนี่ดี
ได้เลย
Your tower has been destroyed.
นัดเห็นไม่ทันขาดคำแต่ก็หายแล้ว
Enemy double kill.
Double kill ด้วย
Double kill นี่โดนใครบ้างเนี่ย
นัดกับ วิฟสองตัว
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
ไม่อยากเจอ
เหมือนนะเป็นการล่อให้ เล่นเนาะ แบบแยกออกจากกันอย่างเงี้ย
โอ้โหป้อมล่าง
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
ล้วนเลยเหรอ
ได้กับปืนเล็ก
ป้อมเล็ก
กับปืนเล็ก
Tower has been destroyed.
มาเดี๋ยวนะเอาเองพี่เอิร์ธปล่อยเดี๋ยวนะเคลียร์
พี่ก็ต้องช่วยเคลียร์
Bloodbath.
มา
นายเคลียร์ช้าเกิน
มาเนี่ย
Enemy legendary.
เฮ้ยกันกายภาพ
มาวัดกันหน่อยสิ
แป๊บเดียวเดี๋ยวคีบก็หายเพราะพี่แล้วเนี่ย
มาเรามาฟาร์มกันเถอะพี่เอิร์ธต้องฟาร์ม
พี่ว่าพี่ให้ลิงดีกว่านะ
หลบไปแม่จะเดิน
เอาสักตัวเถอะนะ
ขอสักตัวนะลิงอย่าโทษเรานะ
พี่เอิร์ธได้ใช่ไหม
นัดน่ะได้
เอาเรา
สู้ข้าไม่ได้หรอก
เดี๋ยวช่างเถอะ มาได้ต่อเอาพี่เอิร์ธ เอาคนละตัว รู้สึกว่า
กลัวศัตรูกลัวเจอศัตรูเตรียม skill ไว้ก่อนเลย มาเมื่อไหร่แทงหัวเมื่อนั้น
ถ้ากล้าก็เข้ามา
เดี๋ยวนะใจเย็นอย่าเพิ่งห้าว
ไม่ได้ห้าวเมื่อกี้
มังกรกำลังจะกลายร่างไปเช็คดิ
เรารู้สึกว่าพี่เล่นกันที่กันอยู่
มา
แล้วไม่ใช่อันติดแบบนี้
สนามรบ
ใช่
ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อย
อ้าวพี่ได้เหรอ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคน พี่คือพยายามจะยืนนิ่งตีเพราะพี่ไม่อยากเดินบ่อย
ดันตัวเอง
อยากชนะเหรอ
แล้วไปยืนถูกจุดไง
ฝันไปเถอะ
ใช่ถูกจุดซะด้วย เดี๋ยวถอย
ครับถอย
ถอยไปหาลิง
Dominating.
ไม่ต้อง อย่าไปตีกับมาหรอก แล้วดันหนีนะ
Have defeated an enemy.
ใคร ใคร
กำลังเปิดอันติเลย ไม่รู้ใครจะตายนะ
สู้ข้าไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
แกอย่าสู้กับคนที่มีไข่มังกรโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าสู้
เมื่อกี้เกือบตายไหมล่ะ
บอกเลยเจ็บ
แล้วโดนลุมแล้วเนี่ยขนาดโดนลุมตีนะแทบไม่เข้า
Very good สุด
Your team has destroyed a tower.
ถ้าพี่ตีไม่เข้าเลยโอ้โห
เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลย
You have defeated an enemy.
เยอะถอยก่อนมาแทงให้อยู่เนี่ยเข้าเลยเข้าเลย โอ้แต่แล้วเจอตัวจ่อระดับอากาศของนั้นเนี่ย
หลบไป
เดียว
แป๊บเดียวหาย จบแล้ว
Yes.
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ